เรื่องของพายุซีมารอนที่มีระบุบอกว่าจะเป็นพายุใหญ่ก็จะพัดถล่มไทยทำให้น้ำท่วมหนักกว่าปีห้าสี่
มีพายุอีกลูกหนึ่งนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับเพิ่งเริ่มก่อตัววันนี้ ที่ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็เลยเรียกกันว่าพายุหมายเลขสิบเจ็ดก่อน มันก็จะมีความชื้นนะความชื้นที่คงอยู่นะคงอยู่ในพื้นที่ก็อยู่แถวทะเลจีนใต้นี้เองนะครับก็จะถูกผลักดันนะดันกันและทำให้มีฝนตกมากขึ้นในประเทศไทยนะฝนตกมากขึ้นปัจจุบันนี้เราร่องฝนเราเองอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคอีสานเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ คนสุโขทัยล่ะครับตอนนี้
ระยะเวลาที่เราจะต้องเอ่อระมัดระวังเนี่ยมันจะเป็นไปถึงช่วงไหนคะอาจารย์กลางเดือนหรือว่าทั้งเดือนตุลาคม
คือจริงๆในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนั้นเป็นพื้นที่นอกคันกั้นน้ำถูกน้ำท่วมมาหนึ่งเดือนแล้ว สวัสดีครับคุณกีตาร์ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
เชิญอาจารย์มาให้ความรู้เรื่องสถานการณ์น้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มต้นจะเป็นสิ่งที่เราได้อัปเดตไปในช่วงต้นรายการก่อนค่ะตกลงแล้วที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยา confirm นะคะ confirm ก็คือโต้ข่าวว่าเป็นข่าวลวงนะคะข่าวไม่จริงใช่ไหมคะอาจารย์ที่เรื่องของพายุซีมารอนที่มีระบุบอกว่าจะเป็นพายุใหญ่ก็จะพัดถล่มไทยทำให้น้ำท่วมหนักกว่าปีห้าสี่
ก็ไม่เป็นความจริงนะครับพายุซิมารอนนี่ เข้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับวันนี้เข้าไปแล้วนะครับก็ในลักษณะที่ไม่ได้รุนแรง พายุซิมารอนนี่เป็นระดับเรียกว่า depression นะครับ depression นี่ยังระดับต่ำกว่าพายุโซนร้อนพายุโซนร้อนก็ต่ำกว่าระดับไต้ฝุ่นนะครับพายุไต้ฝุ่นเองก็มีระดับหนึ่ง สอง สาม สี่แรงที่สุดก็เป็นระดับห้านะครับเหมือนกับ อย่างยางิเนี่ยยางินี่เข้ามาที่ไหหลำนี่ในระดับที่สี่นะฮะสูงสุดก็ห้านะครับแต่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับตัวซิมารอนนี่เข้าญี่ปุ่นไปแล้ววันนี้นะครับเข้าญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ได้ทำให้ฝนตกมากมายนะครับฝนตกหนักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นระดับ depression เท่านั้นนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะไปทางขึ้นไปทางตะวันออกของของตัวเกาะนะครับก็หมายถึงว่าอยู่ในทะเลแล้วนะครับแล้ววันถัดไปก็สลายตัวนะครับอย่างไรก็ตามมีพายุอีกลูกหนึ่งนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับเพิ่งเริ่มก่อตัววันนี้ ที่ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็เลยเรียกกันว่าพายุหมายเลขสิบเจ็ดก่อนนะฮะหมายเลขสิบเจ็ดนี่ทิศทางนะครับที่ยืนยันกันเช้าวันนี้เองก็ยืนยันว่ามุ่งขึ้นทิศเหนือนะครับคือจากฟิลิปปินส์ในทะเลนะมุ่งขึ้นทิศเหนือเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เข้าเกาะฟิลิปปินส์ด้วยพอไม่ได้เข้าฟิลิปปินส์โอกาสที่จะมาทางทะเลจีนใต้ทางเวียดนามนี่ก็ไม่มีนะครับทิศทางขึ้นเหนือไปพอขึ้นเหนือไปนะอย่างเรียกว่ามากที่สุดก็คงจะไปที่ตัวไทเปนะไทเปก็ไต้หวันนี่ก็จะประสบกับภาวะเรียกว่าฝนตกหนักนะครับก็คงจะประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบเก้านะครับก็ก็จะเข้าไปนะก็จริงๆแล้วถ้าไต้หวันจริงๆไปไปถึงที่เกาะไต้หวันจริงก็น่าจะเป็นสามสิบด้วยนะครับสามสิบกับวันที่หนึ่งนะครับสามสิบกับวันที่หนึ่งนี่จะไปไปอยู่ที่ไต้หวันนี่ยาวนานสองวันเพราะฉะนั้นคนไต้หวันหรือว่าใครที่จะไปเที่ยวที่ไต้หวันก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับกับภาวะที่เรียกว่าฝนตกหนักมากนะครับวันที่สามสิบและวันที่หนึ่งตุลาคมสองวันนะครับในตามทิศทางที่ มีอยู่ในปัจจุบันนะมีข้อมูลอยู่ในปัจจุบันมันก็จะหมุนหมุนตัวสองวันแล้วก็พอวันที่สองนะครับสอง สามก็จะเคลื่อนไปที่ อย่างเรียกว่าตะวันตกสุดๆที่เขาจะไปได้นะก็จะเป็นที่เกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้แล้วก็จะเบี่ยงไปทางตะวันออกนิดเล็กน้อยก็ไปที่ญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็เราติดตามดูกันได้ต่อนะครับว่าจะเป็นตามทิศทางนี้หรือเปล่านะครับแต่เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่ามวลอากาศเย็นนะฮะความกดอากาศสูงนั่นแหละครับเป็นมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี่ได้แผ่ตัวลงมาแล้วนะฮะก็มีการเขียนเรื่อง ความกดอากาศออกมายืนยันชัดเจนนะเหมือนเหมือนเหมือนนิ้วชี้เป็นสันออกมาเลยนะครับเป็นสันออกมา เรียกว่ากันไว้นะกันไว้ทำให้พายุเนี่ยออกไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นออกไปตะวันออกก็อย่างมากที่สุดก็จะมาไปที่เกาหลีใต้แล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นนะไม่มาทางไม่มาทางบ้านเราเมืองไทยแน่นอนครับ
ไม่มีผลกระทบในเชิงของ ตกหรือว่าหางเลขจากพายุด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ของเรานี่จะไม่มีเลยนะครับพูดถึงพายุสองลูกนี้นะครับทั้งซีมารอนแล้วก็ทั้งตัวหมายเลขสิบเจ็ดนี่จะไม่มีผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าทิศทางนี่ขึ้นเหนือขึ้นญี่ปุ่นนะขึ้นไปทางเกาหลีนู่นนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่ฝนตกในบ้านเรานี่ก็ขึ้นอยู่ว่าเวลามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี่กดดันลงมาเนี่ยครับมันก็จะมีความชื้นนะความชื้นที่ คงอยู่นะคงอยู่ในพื้นที่ก็ อยู่แถวทะเลจีนใต้นี้เองนะครับก็จะถูกผลักดันดันกันและทำให้มีฝนตกมากขึ้นในประเทศไทยเนี่ยฝนตกมากขึ้นคราวนี้ตกที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าร่อง ร่องฝนเราอยู่ตรงไหนนะครับปัจจุบันนี้เราร่องฝนเราเองอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นความชื้นที่เกิดจากการปะทะกันเนี่ยความความชื้นนะครับกับปริมาณฝนเนี่ยที่ปะทะกันก็จะมาอยู่ในร่องนี้เลยนะครับแต่ว่าจะตกอยู่ตรงไหนนั้นยังยังไม่แน่ชัดนะครับเพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในภาคอีสาน เรียกว่าตั้งแต่แนวอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีมาถึง ตัวยโสธรนะครับกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดเนี่ยครับก็มีโอกาสจะมีฝนตกนะครับนอกจากนั้นในภาคเหนือก็ แถวเพชรบูรณ์หล่มสักเนี่ยครับเพชรบูรณ์หล่มสักพิษณุโลกสุโขทัยแล้วก็ไปที่กำแพงเพชรรวมถึงที่นครสวรรค์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ คนสุโขทัยล่ะครับตอนนี้เพราะว่าสุโขทัยเองนะครับเมื่อวาน ฝนก็ตกมากนะที่พะเยาส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ ลุ่มน้ำยมตอนบนเหนือจากแพร่ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นที่แพร่แพร่ตอนนี้น้ำก็เยอะมากนะครับน้ำเยอะมาปริ่มตลิ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้ำตัวนี้ก็จะไหลลงมาที่สุโขทัยเพราะฉะนั้นคนสุโขทัยก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าถ้าหากว่าในช่วงปลายเดือนนี้นะครับมีฝนตกที่สุโขทัยเองเนื่องจากว่า ร่องความกดอากาศต่ำมันพาดผ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูแลเรื่องคันกั้นน้ำครับว่าอย่าให้คันกั้นน้ำพังอีกนะครับสวรรคโลกครับสวรรคโลกนี่วันนี้ปริ่มตลิ่งแล้วนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำบางแห่งก็น้ำออกไปท่วมแล้วด้วยนะครับสวรรคโลกนี่อยู่ตอนเหนือของสุโขทัยนะครับเพราะฉะนั้นสุโขทัยคืนนี้ก็ต้องระมัดระวังแหละครับน้ำก็จะมามากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็ระดับน้ำที่สุโขทัยเองยังต่ำกว่าตลิ่งนะครับในลุ่มน้ำยมเองแม่น้ำยมนะครับจะมีที่สวรรคโลกนะครับที่เริ่มปริ่มแล้วก็ไหลล้นออกตลิ่งแล้วสุโขทัยระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าตลิ่งนะครับแล้วไปอีกบริเวณหนึ่งนะครับแถวบางระกำพิษณุโลกเนี่ยครับ ก็มีน้ำล้นตลิ่งอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแถวนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าฝนจะตกมากขึ้นนะครับช่วงประมาณปลายปลายเดือนนี้ต่อกับต้นเดือนตุลาคมครับ
ส่วนที่เป็นฝั่งของน้ำยมเนี่ยทางน้ำที่อาจารย์บอกนะคะสุโขทัยแล้ว มีความเสี่ยงจะไปที่ไหนต่อหรือเปล่าคะ
สุโขทัยก็ลงมาที่บางระกำพิษณุโลกนะครับแล้วก็มาที่พิจิตร นะครับพิจิตรแต่ว่าพอถ้ามาถึงที่ สามง่ามพิจิตรเนี่ยครับก็จะเริ่มแผ่กระจายออกก็จะไม่ท่วมมากท่วมมากก็จะเป็นที่ตัวอย่างที่เรียนไปแล้วท่วมไปแล้วด้วยนะสวรรคโลกเนี่ยครับคืนนี้ก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็สุโขทัยเตรียมระวังนะ คืนนี้ด้วยนะครับแล้วถัดไปก็บางระกำพิษณุโลกครับก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นนะครับแต่พอไปถึงสามง่ามนะก็จะน้ำสูงขึ้นก็จริงแต่ว่าไม่ได้ไปท่วมอะไรเสียหายแถวพิจิตรนะครับ จากพิจิตรแล้วลงไปชุมแสงชุมแสงลงไปปากน้ำโพเนี่ยครับชุมแสงปากน้ำโพนี่กรมชลประทานได้ลดระดับน้ำลงไปแล้วล่วงหน้าแล้วนะครับหกสัปดาห์แล้วเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับพื้นที่นครสวรรค์ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเส้นของน้ำยมนะคะ ทีนี้เส้นที่ยังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ที่เชียงใหม่นะคะ น้ำปิงเนี่ย จุดจากเส้นของเชียงใหม่แล้วเนี่ย เราก็ได้เห็นตามข่าวนะคะ ว่าอาจจะไปที่ตากนะคะ แล้วก็ไปที่เขื่อนภูมิพล อาจจะให้อาจารย์เสริมตรงนี้เพิ่มเติมให้เราหน่อยนะคะ ว่าเส้นทางน้ำเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็น้ำในเขื่อนระดับของเนี่ยเขื่อนภูมิพลตอนนี้เนี่ย ยังรับไหวหรือเปล่าสำหรับน้ำที่จะมาจากน้ำปิงค่ะอาจารย์
ครับเชียงใหม่เองก็ตอนนี้น้ำลดลงแล้วนะครับ ระดับน้ำก็ลดต่ำลงตัวฝนที่ตกทางตอนเหนือตอนเหนือก็ไม่ว่าจะเป็นแถวเชียงดาวแม่แตงแม่ริมนะครับพร้าวก็ตกน้อยลงแล้วนะครับวัดดูไล่ดูข้อมูลปริมาณน้ำก็ลดต่ำลงแล้วเพราะฉะนั้นในส่วนที่น้ำที่มาจากตอนเหนือนะครับจะเข้ามาที่ตัวอำเภอเมืองเนี่ยก็ลดน้อยลง จะมีอยู่บ้างก็วันนี้เช้านี้นะเก้าโมงก็จะมีฝนตกแถวเชิงดอยสุเทพนะครับแถวหางดงนะครับประมาณ หกสิบมิลลิเมตรนะก็จะทำให้ระดับน้ำในทรงตัวทรงตัวอยู่เฉพาะบริเวณที่อยู่อยู่เรียกว่าที่ล้นตลิ่งออกไปนะครับแต่ว่าที่อยู่ในตลิ่งแล้วนี่ก็จะไม่มีปัญหาหมายถึงว่า ตัวน้ำจะไม่เพิ่มขึ้นนะเนื่องจากว่าน้ำในตลิ่งนี้มันมาจากเชียงดาวมาจากพร้าวนะครับจากเชียงดาวจากพร้าวอย่างที่ผมเรียนไม่ได้เพิ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่น้ำที่มาเพิ่มตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณที่จะไหลลงแม่น้ำปิงยังไม่สะดวกนั้นต่างหากครับก็เป็นที่ลุ่มต่ำหลายตำบลเลยนะครับที่อยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพนะครับไล่ตั้งแต่ตัวอำเภอเมืองไปถึงอำเภอหางดงเลยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เราเปิดบานประตูก็ไม่ได้นะเพราะว่าเปิดบานประตูแม่น้ำแม่ปิงที่สูงกว่าก็จะไหลเข้ามาที่ลุ่มต่ำนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้กรมชลประทานก็ใช้วิธีว่าใช้เครื่องสูบน้ำสูบออก นะสูบออกเพราะฉะนั้น พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแถวแถวตำบลสุเทพอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ของข้างๆของแม่ข่านะครับของแม่ข่าที่อยู่ตอนใต้ตอนใต้ตัวเมืองลงไปเนี่ยครับกรมชลประทานเร่งสูบน้ำให้อยู่ครับก็คงใช้เวลาอีกสักสามวันนะถึงจะ สูบน้ำออกไปได้ได้ทุเลานะฮะไม่ถึงกับหมดเพราะว่าน้ำก็ยังไหลมาจากตอนเหนือต่อเนื่องด้วยแล้วก็ฝนที่ตกในพื้นที่อย่างเช่นวันนี้ก็ยังตกอยู่แม้ไม่มากนะครับแต่ก็ทำให้น้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำนี่ทรงตัวครับ คราวนี้จากเชียงใหม่นะจากเชียงใหม่ก็ไหลมาจอมทองไหลไปสันปะตองไหลไปอำเภอฮอดนะครับอำเภอฮอดนี่ก็เป็นเอ่อเป็นตัวอ่างเก็บน้ำภูมิพลแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ลงไปได้สบายๆนะครับอ่างภูมิพลนี่ยังมีความจุนะฮะยังมีขนาดนะขนาดขนาดของอ่างภูมิพลนี่
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและยังเหลือพื้นที่เหลือที่เก็บที่ว่างอีก ห้าพัน ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าครึ่งอ่างนะครึ่งอ่างไม่ว่าน้ำจะไปจากเชียงใหม่มากเท่าไหร่ก็ตามทั้งหมดนี่นะครับต่อให้ไหลไปลงเลยอ่างเก็บน้ำภูมิพลก็เก็บไว้ได้นะครับมาจากแม่แจ่มอีกเท่าไหร่ก็เก็บไว้ได้แม่แจ่มก็ฝนตกหนักนะครับแม่แจ่มนะครับเพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าวนะฮะมีน้ำท่วมอยู่สองตลิ่งอยู่เหมือนกันนะครับอำเภอแม่แจ่มของเชียงใหม่เองนะครับ ไหลไปลงที่อำเภอฮอดแล้วก็ลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลนะครับเพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลปีนี้ไม่เต็มแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นรับน้ำได้แบบสบายๆเลยนะครับอ่างเก็บน้ำที่จะเต็มก็คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ก็ประมาณกลางๆเดือนตุลาคมนี่คงจะเต็มนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรเพราะว่าพอถึงกลางเดือนตุลาคมลมหนาวก็มาแล้วนะครับพอลมหนาวมานี่ก็หมายถึงไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายแพร่น่านพะเยาก็ไม่มีฝนแล้วครับ
แต่ว่าก็จะต้องเป็นกรณีที่ เป็นไปตามสภาพอากาศปกติถูกไหมคะ คือแต่ถ้ามีพายุเข้ามาเติมหรือเกิดฝนตกหรือมีร่องมรสุมในช่วงนั้นเนี่ย เอ่อ ตรงบริเวณเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยมี มีความเสี่ยงอะไรไหมคะ ในเมื่ออาจารย์บอกว่าเขื่อนเนี่ยแบบรับน้ำได้ค่อนข้างเต็ม
ไม่ไม่มีความเสี่ยงอะไรแล้วครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าร่องฝนร่องความกดอากาศต่ำที่ฝนมาตกมากๆนี้นะครับไปพาดผ่านข้างล่างไปแล้วนะฮะพาดผ่านตอนล่างเรียกว่าภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะก็นี่แหละครับ
ค่ะ
ตัวกำแพงเพชรอุทัยธานีนะพิจิตรสุโขทัยบางส่วนแล้วก็ ตัว ตัวตั้งแต่นครสวรรค์ไปนะฮะจะไปที่เป็นห่วงก็จะเป็นเพชรบูรณ์มากกว่านะครับที่ว่าเพชรบูรณ์นี่อยู่ในพื้นที่ ซอกเขานะครับแล้วก็ฝนจะตกได้ดีมากเลยถ้าหากว่าร่องความกดอากาศต่ำไปพาดผ่านร่องฝนพาดผ่านตอนนี้นะฮะความชื้นก็จะไปไหลลงนะไหลลงนี่ตกที่น่าห่วงก็คือเพชรบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิเชียรบุรีศรีเทพเนี่ยครับน้ำก็จะไหลมาเก็บในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักตอนนี้เขื่อนป่าสักยังรับได้นะครับแต่คิดว่ากลางเดือนตุลาคมนี้ก็จะเต็มเหมือนเหมือนกับอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คือส่วนที่อยู่ ใต้นครสวรรค์ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะรวมไปทั้งสุพรรณบุรีพื้นที่ลุ่มต่ำบางพื้นที่ที่สุพรรณบุรีด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแถวบางปลาม้าอู่ทองนะครับก็จะมีน้ำมากตอนนี้ครับ